สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยคุณครูวิสาดอเลาะค่ะ เรามาดูนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพเกิดจากหลายสาเหตุนะคะสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือหนึ่งขยะมูลฝอยนะคะและสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะสาเหตุของปัญหานะคะก็คือการทิ้งขยะประเภทต่างๆรวมกันใกล้ที่อยู่อาศัยการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีแล้วก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่จนส่งผล ให้กลิ่นเน่าเหม็นนะคะต่อไป สาเหตุที่สองนะคะก็คือดินเสียนะคะสาเหตุเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมียากำจัดศัตรูพืชมากเกินไปใช้สารเคมีที่ปนเปื้อนมากับน้ำฝนและแหล่งน้ำที่ดินได้ดูดซับไว้การฝังขยะที่มีสารพิษในดินนะคะก็ทำให้เกิดดินเสียนะคะต่อไปนะคะรูปที่สามเป็นน้ำเน่าเสียนะคะนักเรียนสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่าเสียก็เกิดจากการขับถ่ายลงสู่แหล่งน้ำนะคะแล้วก็สารพิษที่อยู่ในดินและอากาศปนเปื้อนสู่แหล่งแม่น้ำนะคะ ต่อไปสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเสียจากครัวเรือนนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อากาศเสียนะคะสาเหตุก็มาจากปล่อยควันพิษนะคะจากรถยนต์หรือโรงงานอุตสาหกรรมฝุ่นละอองหรือการเผาต่างๆเช่นเผาขยะอะไรเป็นต้นหรือไม่ก็ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะคะต่อไปเสียงดังเกินไปก็เป็น มลพิษเหมือนกันนะคะต่อสิ่งแวดล้อมนะคะสาเหตุเกิดจาก สถานบันเทิงห้องซ้อมดนตรีนะคะ การ แต่งเครื่องยนต์รถให้เสียงดังกว่าปกติแล้วก็งาน ที่ทำให้เกิดเสียงดังก็เช่นการระเบิดหินการใช้เครื่องมือขุดเจาะอะไรต่างๆประเภทนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูให้ไปดูใบงานนะคะอันนี้คือก่อให้เกิดผลกระทบอะไรนักเรียนไม่ต้องใส่มานะคะเดี๋ยวในใบงานคุณครูให้นักเรียนบอกเฉพาะสาเหตุ ของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะเราไปดูใบงานค่ะนักเรียน ใบงานนะคะนักเรียนให้นักเรียนบอกสาเหตุนะคะปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะขยะมูลฝอยนะคะคุณครูก็ได้บอกใน คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเนื้อหาเมื่อกี้นะคะว่าสาเหตุของขยะมูลมูลฝอยนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรนักเรียนก็ลอกลงไปในช่องว่างเลยนะคะแต่ละสาเหตุแต่ละเรื่องนะคะ ดินเสียเพราะสาเหตุอะไรน้ำเสียเพราะอะไรนะคะนักเรียนก็ลอกลงในช่องว่างเลยนะคะโดยดูเนื้อหาที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะบอกเฉพาะสาเหตุนะคะ คุณครูขอจบวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกไว้แค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ